ในวันนี้นะคะ กันก็จะมาบอกถึงวิธีการใช้ถังดับเพลิงแบบง่ายๆค่ะ มีเพียงแค่ 4 ขั้นตอนเองนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไฟนะคะจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเชื้อเพลิง ความร้อน และก็ออกซิเจน ซึ่งถ้าหากเรานะคะจะต้องการดับไฟเนี่ยเรานะคะจะต้องทำให้องค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันหายไปหรือว่ามีปริมาตรที่ไม่เพียงพอต่อการเผาไหม้ค่ะ เรานะคะก็ต้องรู้จักถึงชนิดถังดับเพลิงด้วย โดยประเภทแรกนะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งค่ะ ถังดับเพลิงชนิดนี้จะสามารถดับไฟชนิด A B และ C นะคะ ตัวถังเนี่ยจะเป็นสีแดง สามารถพบได้ตามบ้าน อาคารต่างๆ โรงเรียนหรือจะเป็นห้างก็ได้ชนิดที่2นะคะจะเป็นถังดับเพลิงชนิดสูตรเคมีน้ำถังดับเพลิงชนิดนี้จะดับไฟชนิด K นะคะ ตัวถังเนี่ยจะเป็นสีเงิน มักจะพบได้ตามโรงงานที่มีการผลิตอาหาร หรือจะเป็นโรงอาหารก็ได้ ชนิดที่3นะคะจะเป็นถังดับเพลิงชนิดฮาโลตอน จะดับไฟชนิด A B และ C ชนิดที่4นะคะจะเป็นถังดับเพลิงชนิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้จะดับได้แค่ชนิด B และก็ C นะคะ ตัวถังเนี่ยจะมีลักษณะสีแดงคล้ายๆถังดับเพลิงผงเคมีแห้งเลยแต่ความต่างเนี่ยจะอยู่ที่ปลายสายฉีดนะคะ จะมีลักษณะเป็นกระบอกหรือกรวยค่ะ ซึ่งถังเคมีชนิดนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะพบได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่ะ ชนิดที่5นะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดน้ำสะสมแรงดัน ถังชนิดนี้จะดับได้แค่ชนิด A อย่างเดียวนะคะ และมีสีเงินด้วยค่ะ และชนิดสุดท้ายนะคะ ชนิดที่6 จะเป็นถังดับเพลิงชนิดโฟม ถังตัวนี้จะดับได้แค่ชนิด A และ B ค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะคะ เราจะมีแค่ 4 ขั้นตอนค่ะ โดยจำง่ายๆนะคะว่า ดึง ปลด กด ส่ายค่ะ ดึงนะคะก็คือการที่เรานะคะ ดึงสลักนิรภัยออกค่ะ ปลดก็คือการที่เราปลดสายฉีดนะคะ ออกมาจากตัวถัง การกดนะคะก็คือการที่เรานะคะกดคันบีบค่ะให้สุดแรงเพื่อที่จะปล่อยสารเคมีภายในนะคะ ออกไปที่ปลายสายค่ะ โดยมือนะคะ นิ้วโป้งเนี่ยต้องอยู่ที่คันบีบด้านบน ส่วนอีก 4 นิ้วเนี่ยอยู่ที่คันบีบด้านล่างค่ะ โดยข้อควรระวังนะคะ คือเราเนี่ยต้องไม่ให้นิ้วใดนิ้วหนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างคันหนีบเด็ดขาดค่ะมิฉะนั้นอาจจะโดนหนีบได้นะคะ แล้วเกิดการบาดเจ็บค่ะต่อไปนะคะก็คือการส่ายค่ะ คือการที่เรานะคะจับปลายสายฉีดค่ะ ส่ายไปมาซ้ายขวาบริเวณกองเพลิงนะคะ โดยทิศทางการฉีดเนี่ยควรจะอยู่ห่างจากกองเพลิงสัก 2-4 เมตรในทิศทางเหนือลม ซึ่งหลังจากเราฉีดไปเรื่อยๆนะคะ จนไฟดับเรียบร้อยแล้วเรานะคะก็สามารถถอยออกมาจากบริเวณนั้นได้เลยค่ะ อย่างแรกเลย ถ้าหากเรานะคะได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเตือนว่าไฟไหม้ หรือมีคนตะโกนมาว่าไฟไหม้ ตอนนั้นนะคะ เราจะต้องตั้งสติอย่างแรกเลยค่ะ แล้วก็อพยพนะคะ ออกจากบริเวณนั้นทันทีค่ะ โดยไม่ลังเลสำหรับเส้นทางในการอพยพนะคะ เราควรจะเคลื่อนย้ายจากชั้นบนลงไปชั้นล่าง และออกไปยังจุดรวมพลค่ะ โดยเรานะคะจะใช้บันไดหนีไฟเป็นเส้นทางหนีค่ะ หรือว่าจะใช้เส้นทางตามป้ายหนีไฟบอกก็ได้ หรือจะเป็นทางที่เจ้าหน้าที่บอกค่ะสำหรับข้อห้ามปฏิบัตินะคะ อย่างแรกเลยคือเราห้ามใช้ลิฟต์ค่ะ เพราะลิฟต์นะคะอาจจะเกิดการค้างหรือตกได้ 2นะคะ คือห้ามเราขึ้นไปชั้นบนอย่างดาดฟ้า ถ้าไม่จำเป็น 3 นะคะ ห้ามเรานะคะหนีด้วยการกระโดดตึกค่ะ เพราะตัวเราเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแทนได้ค่ะ ถ้าระหว่างการอพยพหนีไฟนะคะ เราไปเจอกับประตู เรานะคะ อย่าเพิ่งเปิดประตูค่ะ ให้เราเนี่ยเอามือนะคะ สัมผัสบริเวณบานประตูหรือว่ากลอนก่อน เพื่อดูว่ามันร้อนหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากร้อนเนี่ยแปลว่าบริเวณหลังประตูอาจจะมีไฟอยู่ก็ได้ค่ะ จึงไม่ควรเปิด หรืออาจจะเจอควันนะคะ ระหว่างอพยพอยู่ ให้เราเนี่ยหาผ้านะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆปิดบริเวณจมูกค่ะ ที่ไม่ต้องแน่นมากจนเกินไป หรืออาจจะเป็นการคลานหรือหมอบต่ำนะคะหนีออกมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าออกซิเจนนะคะจะอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ จริงๆ เนี่ยเราสามารถดับไฟได้นะคะ ถ้าหากเรารู้ว่าถังดับเพลิงที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถดับไฟชนิดนี้ในปริมาณที่เพียงพอได้ เราก็สามารถนำถังดับเพลิงเนี้ยไปดับได้เลย แต่ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลเหล่านี้แนะนำว่าอพยพหนีเอาตัวรอดดีกว่าค่ะ
คุณกำลังเลิกบุหรี่ หรือคุณกำลังติด บุหรี่แปลงร่าง
ที่เรียกว่าบุหรี่แปลงร่างเพราะว่า รูปลักษณ์ของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับมวนบุหรี่ธรรมดาทั่วๆไป ยกตัวอย่างเช่น ลูกอมที่มีนิโคติน น้ำขวดที่ผสมนิโคติน หรือ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมสารนิโคตินเข้าไป รวมทั้งบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์ บุหรี่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเกิดขึ้นจากประเทศจีนนะครับ มันอาจจะเหมือนรูปร่างเหมือนกับปากกานะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีส่วนประกอบที่อยู่ข้างในเนี่ยที่มันเป็นเหมือนกับเป็นกระเปาะหรือเป็นแท่งที่มีของเหลวผสมอยู่ ซึ่งในของเหลวเนี่ยก็จะมีสารสกัดนิโคติน แล้วก็มีสารโพรพิลีนไกลคอล แล้วก็สารเคมีอื่นๆนะครับที่จะทำให้เกิดเป็นไอระเหยเหมือนกับควันบุหรี่นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ควันบุหรี่ มันไม่ใช่เกิดจากการเผาไหม้เหมือนอย่างการสูบบุหรี่ทั่วๆไป เขาโฆษณาว่าบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะช่วยลดหรือเลิกการสูบบุหรี่ได้เนี่ยแต่ในความเป็นจริงแล้วมีงานวิจัยว่ามันก็มีอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกัน อาจจะไม่มีสารก่อมะเร็งเหมือนอย่างในบุหรี่ทั่วไป แต่มันมีสารก่อมะเร็งประเภทอื่นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน บุหรี่ทั่วๆไปใน1มวนเนี่ยอาจจะมีสารนิโคติน 1.2 มิลลิกรัมนะครับ แต่ในบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีสารนิโคตินประมาณ 18 มิลลิกรัม นั่นหมายความว่าสูบบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์ 1 มวน มันจะได้สารนิโคตินมากกว่าสูบบุหรี่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยถึง 15 มวน เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่ามันจะช่วยลดการสูบหรือเลิกการสูบบุหรี่ได้ไหมเนี่ยคิดว่าคงไม่ใช่นะแน่นอนว่าเราแต่ละคนเนี่ยเราเป็นเจ้าของร่างกายไม่มีใครจะมาบังคับให้เราเลิกบุหรี่ได้แต่เราต้องถามตัวเราเองว่าเราสูบไปทำไมในเมื่อมันมีอันตรายเราสูบไปทำไมเมื่อมันเสียเงินเสียทองเราสูบไปทำไมเมื่อเราสามารถจะมีร่างกายที่ดีแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดด้วยวิธีต่างๆอีกมากมายแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นนะครับเพราะการสูบบุหรี่เนี่ยควันบุหรี่มันก็จะไปทำให้คนรอบข้างที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยได้รับอันตรายจากควันบุหรี่เหล่านั้นด้วยนะครับ